กับสองอาทิตย์
ฉี่แรง
หมุนขึ้นอยู่เลยหัวอยู่นี่นะคะหัววันนี้หัวอยู่ข้างบนตรงนี้เนาะ ตรงนี้น้องเอาก้นลง อย่างที่บอกว่าเด็กก็ยังตัวเล็กก็ยังหมุนได้อยู่นะคะ หัวได้ยี่สิบห้าบวกห้า ก็ใกล้เคียงกับอายุครรภ์เนาะ อันนี้เส้นรอบศีรษะ ยี่สิบห้าบวกหกโอเคใกล้เคียงกันจากช่วงหัว ไล่มานะคะอันนี้หัวใจ เส้น หัวใจเต้นปกติ ร้อยสามสิบสามครั้งต่อนาทีปกตินะคะแล้วน้องจะถีบข้างล่างเนาะเพราะวันนี้เขาน้องเอาขาอยู่ในท่าก้นนะคะเอาขาลง มีกระดูกต้นขา เขาก็ดูโตขึ้นนะคะ ที่แล้วว่าตัวเล็กๆครั้งนี้ได้ตัวโตอยู่เท่ากับอายุครรภ์เลยช่วงนี้เด็กจะอยู่ประมาณ หกร้อยกรัมจนถึงโลนึง
น้ำหนักน้ำหนักเข้าใช่ไหมคะ
น้ำหนักขึ้นอยู่ค่ะได้แปดร้อยกรัมเนาะ โตขึ้นเยอะอยู่นะคะแปดร้อยกรัมก็กลางๆเนาะ เพศเหมือนเดิมนะคะเพศชายเนาะ เพศธรรมชาติเด็ก คือเด็กก็ยังหมุนไปหมุนมาในท้องในมดลูกเราได้อยู่เพราะเขายังตัวเล็กแต่จะดูว่าท่าที่แน่นอนของเด็กจริงๆก็คือหลังจากเก้าเดือนไปเพราะตอนนั้นเด็กเขาจะใหญ่และสองโลกว่าเขาจะไม่หมุน เมื่อกี้เห็นขาสองข้าง นี่ก็แขนนะ แขนนี่มือนะคะ แขนฝั่งนึง นี่แขนฝั่งนึงก็ดูถ้าที่ดูหมอก็ว่าก็ดูครบอยู่นะคะ โอเคอยู่ ลกอยู่ด้านหลังไม่เกาะตับแต่ว่ากินน้ำเยอะๆหน่อยนะคะ น้ำคร่ำไม่ค่อยเยอะ ค่ะเพราะว่าน้ำคร่ำคือตรงนี้เนาะพอน้ำคร่ำมันไม่ค่อยเยอะเนี่ยเด็กเขาจะหมุนช้านะคะเขาจะหมุนน้อยเหมือนเพราะว่าเด็กเขาลอยอยู่ในน้ำคร่ำเหมือนเขาโดนบีบจากตัวช่องว่างมันมันน้อยนะคะเพราะว่าดูจากอะไรว่าน้ำน้อยก็คือนี่ตัวมดลูกเนาะนี่ตัวน้องน้ำจะมีช่องดำๆแค่นี้เองนะคะ ปกติเราจะเห็นน้ำลอยเด็กเขาจะลอยอยู่ในน้ำเยอะๆเลยไม่ค่อยมีน้ำน้อยค่ะ นั้นน้องจะหมุนช้าค่ะเขาจะหมุนยากนิดนึง แต่น้ำคร่ำยังสร้างได้จากการกินของแม่ แม่พักผ่อนให้เพียงพอกินน้ำเยอะๆนะคะขอเป็นน้ำเปล่าลูกเขารับน้ำ ได้เยอะเขาก็จะกินแล้วก็จะถ่ายของเขาแหละนะคะอ้าปาก น้ำคร่ำคือน้ำที่เด็กกินแล้วก็ถ่ายออกมากินแล้วก็ถ่ายออกมาค่ะ ดังนั้นน้ำคร่ำสร้างได้จนถึงเก้าเดือนถ้าหลังเก้าเดือนแล้วน้ำคร่ำเขาจะไม่สร้างแล้วเขาจะใช้น้ำเท่านี้ที่เหลืออยู่ดังนั้นช่วงนี้ สะสมน้ำไปเลยค่ะให้เยอะๆเลย อ่าเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึง ไม่เยอะ แต่น้ำน้อยแต่ว่าโตขึ้นอยู่นะคะ
แล้วแล้วเรื่องมดลูกอะไรอย่างนี้มันต่ำไหมคะ
ใช้ได้อยู่เนาะ
เพราะว่าอยู่ไกลกลัวคลอดก่อน
ทำไมต้องคิดว่ามดลูกต่ำ
ไม่คือก็กลัวไม่อยากคลอดก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อก่อนแค่ไหนล่ะ เพราะว่าต้อง